นะคะท่านท่านว่าที่ด็อกเตอร์ค่ะท่านกำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่ท่านอาจารย์เอกรัตน์ปัญญาเทพนะคะท่านเป็นรองฝ่าย ไอ ที ของที่นี่นะคะเป็นผู้ช่วยฝ่าย ไอ ที ที่นี่แล้วก็บริการวิชาการด้วย ตรงนี้ได้เลยนะคะท่านถัดไปนะคะท่าน ท่านท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์นิพิษพลรือชาท่านเป็น ผู้ประสานคณะนะคะหัวหน้าโปรแกรมเทคโนโลยีนะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ ท่านก็เป็น นะคะก็เป็นผู้เฝ้าค่ะเป็นปู่โสมเฝ้าศูนย์ ICT นะคะเป็นสองท่านกับนี่ค่ะคนสมัยอีกด้านหนึ่งนี้นะคะ คือเชิญนะคะคุณภัควัฒน์โปรแกรมคอมธุรกิจแต่ก็กจ กจคือเป็นคนดูเรื่อง บุคลากรอย่างเงี้ยค่ะแต่มามาช่วยในเรื่องธุรการแล้วก็คุณพิมวดีศิริวัฒน์นะคะเป็นธุรการอยู่ที่นี่และกล่าวเปิดโครงการผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนในเขตจังหวัดตาก ขอเรียนเชิญค่ะท่านค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนัก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรที่มหาวิทยาลัยเป็นการอบรมการทำผลงานทางวิชาการ ที่คณาจารย์ของมหาวิทยาลัย จะเข้าสู่ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ท่านติดภารกิจตรงนั้นมอบหมายให้ผมเองมาทำหน้าที่ ร่วมในการจัดอบรมในครั้งนี้ ถือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วัดที่นี่คือแม่สอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Blue Coat ไม่ว่าเรื่องของเมลประกันเฉยๆนะฮะ พวก เราเตอร์อะไรต่างๆอีกล้านแปด เห็นตัวเลขตรงนี้สามล้านไปแล้วไม่ได้ใช้ นะครับและยังมีอื่นๆอีกอุปกรณ์เราเตอร์ switching อีกฮะเยอะแยะไปหมดเลยผมดีดตัวเลขแล้วตกเกือบสี่ล้านที่ที่ ไม่ได้ใช้ฮะจ่ายค่า maintenance อันนี้นำเรียนในเบื้องต้นในขณะเดียวกันนะครับซื้อคอมพิวเตอร์ก็ต้องซื้อเพิ่มเพราะว่านักศึกษามากขึ้นนะครับเอ่อเมื่อก่อนเราซื้อขาดตอนหลังเนี่ยเราเช่าฮะรวมถึงที่นี่ก็เช่าเพราะถ้าซื้อเนี่ยเราอาจสมมุติเราซื้อแล้วอาจจะได้สักประมาณ ห้าสิบหกสิบ แต่เช่าเนี่ยเราได้เป็นร้อยนะครับเช่าสามปีนะครับสามปีสามปีเนี่ยหมายความว่า เอ่อเขาต้องเปลี่ยนเครื่องให้เรานะนั่นหมายความว่าเราเพิ่มจำนวนอันนี้นำนำเรียนเล่าสู่กันฟังนะครับ
ละอย่างน้อยหนึ่งศูนย์ณปัจจุบันนี้เราก็มีมีครบแล้วทั้งสามส่วนก็คือมีมีครบแล้วทุกจังหวัดมีครบแล้วทุกอำเภอแล้วก็มีครบแล้วทุกตำบลณปัจจุบันนี้เราก็มีศูนย์ไอทีชุมชนอยู่ประมาณ พันกว่าศูนย์ละพันกว่าศูนย์ละ ทีนี้ในส่วนของจังหวัดตากเราอะณถึงปีงบประมาณปีห้าสิบห้าเนี่ยเราได้จัดตั้งไปแล้วจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดศูนย์ ซึ่งก็ครบทุก อำเภอแต่ยังไม่ครบทุกตำบล ก็รอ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 งบประมาณในส่วนที่ทางกระทรวงสนับสนุนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องการค้าขายเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วหลังๆเนี่ยนะครับคำว่าเศรษฐกิจเขาแทบจะตัดออกไปพูดแต่คำว่าประชาคมอาเซียนอย่างเดียวนะครับ เพราะมันหมายถึงมันต้องมีการพูดถึงทั้งเรื่อง สังคมนะครับ เรื่องความเป็นอยู่เรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วกลับมาที่แม่สอดอย่างที่ผมได้บอกนะครับ แม่สอดเป็นอำเภอชายแดนซึ่ง อยู่ทางด้านตะวันตกติดกับประเทศพม่า นะ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราพูดถึงพรมแดนที่ประเทศไทยติดกับประเทศพม่าเนี่ยหลายพันกิโลเนี่ย แม่สายทุกคนไปมาแล้วนะครับ แม่สายมีสินค้าแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะครับ ที่ก๊อปเข้ามานะนะครับ จากนั้นก็เป็นที่ไหนล่ะ แม่ฮ่องสอน ก็ไม่คึกคัก นะครับ ไปที่ไหนครับ ล่องใต้ไปอีกด่านเจดีย์สามองค์ หรือเกาะสองระนอง การค้าขายก็ไม่คึกคักเท่าแม่สาย นะครับ แต่นะแต่นะ แต่ถ้าพูดถึงมูลค่าการ ค้าขายชายแดนนะครับ ประเทศไทยเนี่ย แม่สอดเนี่ย จะใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเลยนะ
สอด มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด เพื่อรองรับการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนต่อไป วันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พณท่านพันตำรวจโท ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ประกาศจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด พบพระ แม่ระมาด จากนั้นองค์กรต่างๆ ทั้งองค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชน ตลอดจนภาคประชาชน ต่างก็ร่วมกันผลักดันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยพณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งนี้จึงถูกหยิบยกและนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาอีกครั้ง ด้วยจุดยุทธศาสตร์หลักของแม่สอด เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง เป็นประตูการค้าชายแดนที่สำคัญ
เมืองในอนาคตให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันนะครับ และที่สำคัญก็คือ ท่านนายกเทศมนตรีถึงท่านไม่มาท่านก็ฝากความคิดถึงถึงพวกเรานะครับ แล้วก็ฝากว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ช่วยกระจายเรื่องนี้นะครับ ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนในหน่วยงานของท่านนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ละ เราจะต้องมีการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป